สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ใจดีพ่อแห้งอะนะ
เดิน เดินหาของกินครับอู้นี่เจอ ขนมอันนี้น่าสนใจมากๆเลยอ่ะ ขนมกล่องไม่ขีด ขนมกล่องไม่ขีดว้าน่ากินเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้ามาดู ว้าวเออนี่ ข้าวเหนียวปิ้ง ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
ใกล้จะได้แล้วค่ะ
ใกล้จะได้แล้ว
กลับเลยนะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาซื้อ ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง โอ้นี่ใบกะเพราใช่ไหมครับ
กะเพราจ้ากะเพราใบ
กะเพราแดงๆเนาะ
จ้า อร่อยมากมันหอม
มันหอมไหมเนาะดมได้ไหม
อ่ามันหอมดี
โอ้โหโอ้มะขามเนี่ยไปทำน้ำพริกมะขามเนาะ
มันจะหอมดีกว่ากะเพรา สิบบาทค่ะ สิบบาท อันนี้
ไปเก็บมาเองเหรอครับหรือว่าซื้อมา
จ้าซื้อมาเองเก็บมาครับ ตัดต้นมันออก
โอ้มะละกอเอาไปตำส้ม
ยี่สิบบาท เอาไหมคะ
ยังครับไม่ได้กลับบ้าน
เดี๋ยวไปต้ม สามคน
เราจะไปซื้อข้าวเม่านะครับ เดินหาข้าวเม่าอะข้าวเม่า เอา ว้าวดอกบัว วันนี้ข้าวเม่าไม่มาขาย วันนี้ข้าวต้ม
อันเดียวกันน่ะเหรอ
แสดงว่าแม่ค้ายังไม่มานะฮะจะไป
อ๋อเดี๋ยวไปหาดูค่ะ
อันนี้แม่ค้าข้าวเม่าไม่มาเหรอ ไม่มา <laughs> ข้าเกี่ยวเข่า ไปหาข้าวเม่าบอก วันนี้เขาไม่มานะครับข้าวเม่าเจ้านี้อร่อย อาหารเยอะครับที่นี่โอ้ ข้าวจี่นะครับข้าวจี่ ข้าวจี่แล้วก็ขนมข้าวจี่ เอาข้าวจี่อย่างเดียวแล้วกัน
ไปยังไม่ได้ต้มเลย
เดี๋ยวเราไปซื้อขนมเอ้ยไม่ใช่ไปซื้อข้าวเหนียวปิ้งดีกว่า ไปซื้ออะไร ซื้อส้ม
ส้มแล้วก็เล้งอ่ะ
โอ้
อย่างสักอย่างหนึ่งอยู่ของมัน
อ๋อผมไปซื้อเนี่ยผมซื้อข้าวเหนียวนะ ซื้อข้าวเหนียวย่าง เอาสองงาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้มันแบบสุกๆเท่าไหร่ครับคุณพี่
ตาแดงสามสิบบาทค่ะ มีแต่เนื้อปลา
อันนี้น้ำพริกอะไรเอ่ย
ปลาทูตาแดงค่ะ มีปลาทูน้ำปลาค่ะ กับปีไม่ขออนุญาตจะใส่ถุงไหน รอคนละถุง ขอบคุณค่ะ นี่นะคะถุงหนึ่งแถมรวมเจ็ด ค่ะ
วิธีการ เอาข้าวเหนียวไปชุบไข่ ใส่เกลือด้วยไหมครับ อ่าโอเค ยี่สิบบาทใช่ไหมขอบคุณครับ
แล้วอันนี้น้ำพริกอย่างนี้ พริกปลาทูจ้าเนี่ยปลาทูน้ำปลาปลาทู
มาทีไรก็ เดินเดินวนไปวนมานะครับเดินดูของ มาบ่อยครับที่นี่แบบของกินอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ก็ไม่แพงด้วยครับถูก น้ำลำไยเจ้านี้ก็อร่อย วันนี้แม่ค้ามาน้อยนะครับ ไม่ค่อยเยอะ นี่มันนะนี่อร่อยครับมัน มันเขาเรียกมัน อืม โอ้ย รอใจ มันจะออกรสชาติหวานๆเนาะ ใช่ไหม ถุงเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบบาท วันนี้คนไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะเพราะว่า น่าจะเป็นแบบ ประมาณสี่โมงยังไม่ห้าโมงประมาณห้าโมงหกโมงคนเยอะ โอ้ น้ำลำไยสด อ่า ตลาดที่นี่ก็ อุดมสมบูรณ์นะครับแบบ เดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งนะครับ มาทีไรก็ประทับใจทุกทีเลยอดซื้อไม่ได้ครับ นี่เขาขายขนมอะไรนะ ขนมต้ม ว่าจะไปซื้อไอ้ ข้าวเม่านะครับพอดีข้าวเม่าไม่มาขายนะครับวันนี้ อ้าว อดกินเลยครับอดกินข้าวเม่า สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเดินตลาดเอ่อ ท่าเกษมนะครับเคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ ตลาดวันนี้คึกคักดีนะครับ คนเยอะดี โอ้ไข่ปิ้งนะครับอยากซื้อเหมือนกันแต่ ซื้ออะไรดีอะ
สวัสดีจ้า อันนี้คือครึ่งตัวค่ะนี่ตัวหนึ่ง
เอา เอาครึ่งตัวก็พอครับ
ครึ่งตัวนะคะกล่องไหนจ้าเลือกได้เลยค่ะ
กล่องนี้ก็ได้ครับ น้ำจิ้มเป็นแบบรสไหนอ่ะ
อ่าจะเป็นเปรี้ยวหวานเป็นพริกแห้งนะคะสูตรพริกแห้งค่ะ
โอเค
สูตรโบราณ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว
ได้ค่ะวางได้
หาตังค์ก่อน อันนี้เป็ดเหรอ
จ้าเป็นเป็ดเชอรี่ค่ะ อันนี้ก็ครึ่งตัวเหมือนกันค่ะ
พอดีเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นครับ
กับไม่เปรี้ยว
โอ้อันนี้ไส้อั่วเหรอ พอดีซื้อเยอะแล้ว
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
นะครับ ไปละ
ปลาร้าหนึ่ง ปลาร้าหนึ่ง
ได้เยอะแล้วช่วยแม่ค้าเยอะแล้วเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับ ไป แต่ขนมนี่น่ากินนะครับแต่ว่า หมดโควต้าแล้วครับ <laughs> หมดโควต้าแล้วครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศรอบนอกนะครับ ของตลาดนัดแห่งนี้นะครับ วันนี้ก็มีตลาดนัดนะครับก็จะคึกคัก จะมีคนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ โอ้มันยังหัว อ่า ยังไม่พบค่ำนะครับก็จะแดดหน่อยนะครับ โอ้วันนี้เขาก็ จะมีเสื้อผ้าอะไรมาขายนะครับ อ่า ส่วนมากก็จะเป็น เสื้อมือหนึ่งมือสองนะครับ โอ้เสื้อเขาก็สวยดีนะ เป็นเสื้อที่แบบ ชุดวอร์มนะครับชุดกีฬาอย่างเงี้ยครับโอ้ ก็สวยดีนะครับเนี่ยใส่ขับรถก็โอเคนะครับเนี่ย <laughs> ดูอยู่แต่คงไม่ซื้อนะครับเพราะว่าโอ้ชอบสีเขียวมากเลยครับ <laughs> ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ อ่า สวยทุกตัว อ๋อเสื้อตัวนี้น่ารักดีครับเพื่อนๆนะฮะลายมันดูสวยดี กางเกงยีนก็มีครับมือส่งมือสอง ตัวนี้ก็หนาดีนะครับ โอ้สวยดีครับเพื่อนๆ สวยดีสวยดีเขาจัดร้านได้น่ารักดีอ่ะชอบชอบ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาที่ตลาด ท่าเกษมนะครับวันนี้ก็มีโอกาส มาสระแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้มาที่ท่าเกษมนะครับก็ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ตลาดท่าเกษมนะครับ นี่ โอเคนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ชอบเดินช้อปปิ้งนะครับ มีน้ำลำไย